ตอนเช้าค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วัน
เอาคุณแม่มาช่วยคุณลูกขายผักใช่ไหม
ค่ะวันนี้วันพระ
วันนี้วันพระเราขายยันผักอะนะทุกอย่างห้าบาทหมดค่ะ
ห้าบาทค่ะ สลัดผักกาดหอมเขาเรียกผักกาดหอม
ห้าบาท ผักกาดหอม
เนี่ย สิบห้าบาทนะคะ
นะคะนี่สิบค่ะ เห็นไหม
อันนี้ค่ะ
สิบห้าบาทสุดยอด
สิบห้าบาท ถั่วนี่ก็แค่กำห้าบาทนะคะ
ค่ะ เห็นไหม
เอาอันนี้ไม่ได้เอาใส่ดีเลย
ไม่ต้องใส่เลยแม่คุณแม่เขาไม่ช่วยคุณลูกขายผักนะคะ
ถ้าใส่อะไรถึงก็จะรู้ว่าเราโควิดโควิดแม่ค้าโควิด
<laughs> ไอ้ค่ะ
โควิด
คุณ ทางตอนเช้านะคะ ตอนนี้ ใช่ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูร้านข้าง
ตีก็ไปเป็นมาตี
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูร้านข้างนะ อันนี้ร้านแม่ติ๊ตีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่ก็จะไปวัดเนาะ เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ก็จะเป็นถาดผักของเราขายแต่เช้านะคะ
เดี๋ยวได้มาประเดิมขอบคุณมากๆมาประเดิมแล้ว
ค่ะ โอ้สุดยอด เราขายยันผักนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูร้านแม่ว่าแม่แกทำอะไรตอนเช้า เช้ามากค่ะที่ไม่ได้ใส่นาฬิกาไม่รู้กี่โมง กี่โมงแล้วแม่
เดี๋ยวหกโมงแล้ว
นี่ดูสิ แม่แก ตื่นมาขายแต่เช้าเลย อันนี้เป็นขนมหวานที่จีสั่งไว้ที่จะเอาไปวัดเนาะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ แกขายทุกอย่างสักกระเบือยันเรือรบจริงๆ แม่อันนี้อะไรอ่ะ
เจียว เจียวบองกับเจียวแมงดา
แจ่ว
อันนี้เป็นเจียวแมงดา
เหรอ อันไหนกินกับข้าวเหนียวอร่อย อันนี้ละมั้ง
โอ้กินได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เหรอ
กินได้
อันนี้คืออะไรคะ ซุปบักนี้
ซุป ซุปหน่อไม้ ซุปมะเขือ
อันนี้
ลาบไก่
อันนี้อะไรคะ
ปนซุปเห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้าง เออ เดี๋ยวถ้างั้นหนูเอา อันนี้ใส่ถุงไว้ เดี๋ยวหนูเอาไว้กินข้าวเช้า อือหือ นี่นะคะแกแม่ขายถุงเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า
เห็นไหม แม่แกขายถูกมากสิบบาท ทุกคนคะ ตอนนั้นในหม้อแม่แกงอะไร เดี๋ยวไปดูกัน
แกงหน่อไม้ไข่มดแดง
เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงดูน้ำพริกแม่ค่ะ แม่แกทำขาย แบบ อือหือ
นึ่งปลา น้ำพริกนึ่งปลา
เนื้อน้ำปลาน้ำปลา
ชิมดู
โอ้ย แม่หนูเพิ่งแปรงฟันมา นี่ค่ะ ดูสิผักนี่ สิ่งที่จีโปรดปราน อู้แม่เก็บ จัดผักให้จีกินหน่อยนะชุดหนึ่งแต่จิมโอ้โหพระเจ้า เดี๋ยวจีกลับมาจากวัดมากินข้าว นี่นะคะชะอมค่ะ นี่สิ่งที่จีโปรดปรานที่สุด อันนี้คือแกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน แล้วก็ใส่ไข่มดแดงใช่ไหมคะแม่
จ้า
นี่เห็นไหม สุดยอด คือแม่แกมาแต่เช้าอะค่ะ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวไปดูคุณพ่อแกทำอะไรนะคะ คุณพ่อแกก็ย่างค่ะ อันนี้คุณพ่อย่างไก่ค่ะ คุณพ่อย่างไก่ มีปลาดุกด้วยแต่จี๊ไม่กินปลาดุก จี๊ก็ไม่กล้ากินอ่ะ มันเหลือบๆเหมือนงูอะไรนะเหมือนเหมือนปลาไหลอ่ะ ดูไฟลุกมาก พระเจ้าไฟสุดยอด ตอนเช้าอย่างเงี้ย หมุนตามจี้ไปเลยนะ เวียนหัวตามจี้ไปนะ ดู พ่อขายไก่ไม้เท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบบาท
เห็นไหมไม้สี่สิบบาททุกคนหากินไม่ได้นะ ไม้สี่สิบบาท ใหญ่ขนาดเนี้ย แกขายไม่รู้แกเอากำไรที่ไหนน่ะ แกเอาคนอิ่มไว้ก่อนน่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน เช้าเสียก็มาเปิดร้านแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> เสียร้านแต่เช้าเลยเสียกำลังจัดร้านค่ะ ส่วนจี้ทำอะไร
เชียร์มาแต่เช้าปกติ
<laughs>
แต่คนไทยไม่ปกติ
อะไรคะกี่โมงแล้วคะที่รักดูให้ดูนาฬิกาเดี๋ยวเขาบอกว่ามันไม่ใช่วันนี้
หกโมงเช้าแล้วเร็วมาก
นี่เรามาตั้ง
ตีห้า
ตีห้าค่ะ ชีวิตต้องขยันห้ามนอนตื่นสาย <laughs> อย่าอายทำกิน
บอกตัวเอง
อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอย วาสนาเฮ้ยวันนี้ทำไมที่รักสดใสจังวะ
ดูร้านข้างๆสดใสทุกวันอะไร
หรอ
แต่ตอนเช้า
สดใสจริงๆอ่ะ โอ้ยนี่นะคะ ดูร้านตอนเช้านะคะ ที่กำลังจะจัดกับข้าวจะไปวัดนะคะ มาดูกัน
ของที่มันเก็บไว้ได้นาน
เอ้ที่ราคายังไม่ได้หอมแก้มตอนเช้าเลย
มา
อื
ผิดกฎยูทูบ
ม ปิดกด YouTube ปกติจะได้โรยหอมตั้งแต่เช้า แต่ว่าอยู่ไม่ได้แคร์ไอ
แค่สายตาประชาชนเหรอ
อ้าวแคร์ทำไมภาษาตาประชาชน
แต่ยูทูบ จูบไปเลย
เราหอมแก้มกันตัวเราไม่ได้อะไรนี่
ใช่
โอ้ย แสดงว่า อืม
เอายิ้มเลย
<laughs>
ไอ้อันนี้ไม่ใช่เหรอไอ้แสดงความรักไม่ใช่เหรอ
อะไรเอามา มาแล้วค่ะก็ได้
มันเอาลง เอาลงอันนั้นไงยี
เอา นี่นะคะ
มานี่ครับ
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ห้าสิบบาทจ้า
คุณเห็นไหมห้าสิบบาทคุณ เอาที่ไหน นี่ดูตะกร้าเงินตะกร้าทองเรียกตั้งนานแล้วเนี่ย เรียกไวมาก นี่ดู ห้าสิบบาท ถูกมากแล้วก็สุดยอดแกขายไม่รู้แกเอากำไรเอาอะไรที่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยทุกคนเขาตื่นมาค้าขายกันนะคะ เราบ้านใกล้เรือนเคียงกันค่ะ ให้ดูนะคะ โอ้ตอนเช้ารถจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เห็นไหม ร้านผักของเราอยู่ข้างๆค่ะ อันนี้ร้านแม่ อันนี้บ้านแม่ บ้านแม่เจ้าของ บ้านเช่า แกก็ปล่อยให้คนเช่าต่อนะ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ ร้านแบบบ้านๆเราเนาะ ไม่ต้องอะไรมากมาย เดี๋ยว จีไปเตรียมตัวไปวัดก่อนนะคะ เอาข้าวด้วยนะน้องบี นี่นะคะ เห็นไหม ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ